ครับผมเนาะอันนี้ก็ จะเป็นงานแถวบ้านผมครับงานพวกนี้ก็จะเป็นงานพวกกระบุงเนาะ บ้านผมเรียกว่าเปียดนะ เปียดอันนี้ส่วนมากแล้วจะเอาไปใส่ในงานของงานไม้ไผ่เป็นงานในหมวดหมู่ของงานจักสานนะครับผมเนาะ งานจักสานก็งานที่ว่าเราต้องเหลาตอกเราอันนี้จะแข็งแรงครับผมเมื่อก่อนนี้ แถวปู่ย่าตายายผมก็ใช้พวกเอาเป็นคู่นะเขาจะใช้หาบข้าวหาบอะไรอย่างเงี้ยครับผมบรรจุข้าวได้ประมาณ1ถังอย่างเงี้ยเปียดอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นอันใหญ่พี่ๆหลายๆคนถามเนาะว่า เปียดเปียดอย่างเงี้ยเนาะ ทางภาคกลางนี่ผมไม่รู้นะแต่ว่าที่บ้านผมเขาเรียกว่าเปียดอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ ไองานตัวนี้ pre-order นี้มันส่วนมากพี่ๆเขาสั่งมานี่ตอนมันเป็นสินค้าชุมชนนะเนาะ จะทำเป็นอุตสาหกรรมจริงๆมันก็ยังทำไม่ได้ครับผม พี่ๆหลายๆคนบอกว่าสั่งมาเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็ทำให้ไม่ได้เหมือนกันบางครั้งได้ทีละคู่2คู่3คู่อย่างเงี้ยพี่ๆเขาสั่งมาเนาะ ช่วงนี้มาไอ้ก็พี่ๆเขามาก็จัดส่งให้ได้นะครับผมเนี่ยบางครั้งเราก็เอาซ้อนกันเยอะก็ไม่ได้นะได้แค่นี้ครับผม คู่หนึ่งเวลาที่ผมจะเอาส่งจัดส่งให้กับพี่ๆเนาะค่าจัดส่งนี้เดี๋ยวนี้ก็จะส่งทั่วประเทศได้ครับผม อันนี้ก็เป็นความกว้างเนาะความกว้างของชิ้นงานนะครับเนี่ยชิ้นงานเลยก็อยู่ที่ประมาณสัก35 เซนหรือ37 เซนนี่แหละครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นนิ้ว ส่วนมากบ้านผมนะจะเรียกว่าประมาณ15 นิ้วอย่างเงี้ย ความกว้างนะครับความกว้างประมาณสัก15 นิ้วอย่างเงี้ยเนาะประมาณนะครับผม ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสัก13 นิ้วอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือความสูงเนาะ ความสูงจะตั้งแต่พื้นขึ้นมานะครับผม พื้นขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยผม พี่ๆเขาลองเอาไปประยุกต์ในการใช้งานดูเนาะว่า จะเอาไปใช้งานประเภทไหนใส่เสื้อผ้าใส่ตะกร้าใส่ ไอ้ของใส่ข้าวใส่อะไรก็ แล้วแต่พี่ๆเนาะเป็นงานที่ว่างาน handmade นะครับผม มันไม่ใช่งานอุตสาหกรรมงานทำจากมือเนาะ ตรงท้ายนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกเอาไม้สักเข้าใส่ เป็นไม้จริงเพราะตรงนี้เวลามันหาบอะไรมันจะทนต่อการแรงกระแทกมันจะทำให้พื้นไม้ไผ่มันจะไม่ได้พังเนาะเวลาเราหาบของหาบอะไรอันนี้เอาไปใช้งานจริงๆอ่ะส่วนมากเราจะใส่ผักใส่อะไรก็ได้หมดนะครับผมใส่ผักใส่ผลไม้ใส่อะไรพวกนี้ ตัวนี้ที่ไอ้ทำกันอยู่ที่บ้านผมตัวนี้นะตัวหนึ่งก็ใบหนึ่งนี่นะ ใบหนึ่งอยู่ที่ประมาณ300 บาทนะครับเนี่ยที่ทำกันของชาวบ้านที่ทำกันทุกวันเนี่ยเนาะ พี่ๆคนไหนที่ว่า อยากจะเอาไปขายอย่างเงี้ยก็ลองดูได้แต่ว่ามันก็ได้แค่ปริมาณไม่เยอะนะได้ปริมาณน้อยๆสองได้ทีละคู่2คู่3คู่อย่างเงี้ยครับผม กับไอ ไองานเปียดอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็พี่เขาก็ทำตลอดนะชุมชนไหนที่ว่าทำอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ก็อยากจะเอา บางที่ผมก็ไม่รู้นะว่าไองานตัวนี้มันผมไม่รู้จะเอามันไม่สร้างไอเราจะเอาไปทำเป็นอาชีพจริงๆเลยมันก็ยากอะครับ อย่างอันเนี้ยทำวันหนึ่งนี่ทำไม่ได้นะครับทั้งจักตอกทั้งสานทั้งอะไรอย่างเงี้ย เราขาย300อย่างเงี้ยค่าแรงเรายังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเนาะถ้าค่าแรงนะวันนี้นะเมื่อก่อนถูกกว่านี้อีกครับเมื่อก่อนนี้80 บาทครับเนี่ยยุคก่อนที่ผมจำได้นะตอนหลังๆก็ค่อยราคาค่อยๆขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาอยู่เรื่อยๆตาม กระบวนการอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้ณชั่วโมงนี้นะที่ว่าที่ในชุมชนผมขายนะ ที่ขายเป็นเปียดเป็นอะไรเนี่ยตัวหนึ่งอันละ300 บาทที่เขาสั่งเขาแล้วก็ ถ้าคนสั่งผมก็ทำให้อย่างเงี้ยเนาะ บางครั้งพี่เขาสั่งมาผมก็ซื้อให้บางครั้งก็ขอพี่เขา20 บาทค่าดำเนินการค่ายกค่านั่นค่านี่เงี้ยก็ขอพี่เขาไปเป็นค่ารถมาล้างผมก็ไม่ได้ทำทั้งหมดนะบางครั้งก็ให้น้องๆเขาไปจัดซื้อมาเอาไปมาก็เป็นค่าขนมให้น้องๆเขาอย่างเงี้ย ก็อยากให้งานที่มันเกิดขึ้นในชุมชนเนาะอยากให้งานไม้ไผ่เนี่ยมันไปได้มีสินค้าของผมมีอยู่หลายๆอย่างเนี่ย พี่ๆเขาเอามาช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีนะผมโอเคอย่างกับงานตัวเนี้ยที่สองที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย เมื่อก่อนนี่โอ้ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายณชั่วโมงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะพี่ๆหลายๆคนก็บอกเอามาช่วยขายให้หน่อยดีก็โอเคเดี๋ยวผมก็เอามาช่วยขายกับ พี่ๆคนแถวบ้านผมนะครับผม โอเคนะครับงานเปียดเนาะ ยังไงพี่ก็ฝากดูเนาะฝากสินค้าให้กับชุมชนด้วยหลายๆที่เนาะครับผม โอเคนะครับเบอร์ผมก็เบอร์โทร 0899502128 นะครับสวัสดีครับ